รองยินถูกพักงาน
อืม
เพราะเขาไม่พอใจบริษัท
อะไรนะ รองหยินถูกพักงานเหรอคะ
ยินห้าวหลานประเมินศักยภาพของแฟนซีสูงเกินไป และปกปิดความจริงที่คุณทำงานล่าช้า ตอนนี้ก็ไม่ยอมฟังการตัดสินใจของบริษัทอีก นี่คุณฟู่ หรือว่าคุณจะละเมิดสัญญาต่อไป
ยินฮารานเคยสัญญากับฉัน ว่าเขาจะบริหารแบรนด์นี้อย่างดี ในฐานะผู้รับผิดชอบแบรนด์นี้ ไม่สิอดีตผู้รับผิดชอบ ฉันขอทราบได้ไหมคะว่าคุณมีแผนยังไงต่อไป
หลังจากรับช่วงต่อแบรนด์นี้แล้วพวกคุณจะทำยังไงต่อ
เพราะความดื้อแพ่งของหยินห้าวหราน เรื่องก็เลยลงเอยแบบนี้ ทำไมล่ะครับ ประธานหลี่คงไม่คิดแค้นมั้งครับ คุณคงไม่ปฏิเสธร่วมงานกับเรา
เอ๊ะ ถ้าพูดตรงๆ มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะคุยเรื่องการร่วมงานกันเลย
ถ้าผมไม่ยอมร่วมงานกับพวกคุณ พวกคุณคิดจะให้แบรนด์แฟนซีมาแย่งกับไบรท์ซีรีส์ไหม
<laughs> จะเป็นไปได้ยังไง เราไม่ได้คิดจะแข่งอะไรทั้งนั้น พูดตามตรง พวกผู้บริหารก็ไม่ได้เห็นแนวในตัวแบรนด์แฟนซี เป็นเพราะความผิดพลาดของหยินห้าวหลาน ถึงได้เกิดความสูญเสียอย่างตอนนี้ ต่อไปเราจะขายแบรนด์แฟนซีทิ้ง เพื่อชดเชยสิ่งที่เราเสียไป ความสามารถของจอยส์ประธานหลี่เองก็น่าจะรู้ดี ผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมงานกัน จะทำให้การเติบโตของไบรท์ซีรีส์ไวขึ้นเป็นเท่าตัว และอีกอย่าง
พอได้แล้วหน้าปันเจีย เราเป็นคนในวงการอย่ามามุกนี้เลย เราไม่มีทางเซ็นสัญญาหรอกนะอีกอย่าง ดอนฮวนของเราในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งการผลักดันของจอยส์หรอก ใช่ไหมดอน
ขายแบรนด์ฉันเหรอคะ คุณทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะ
ในคุณฟู่ ในเมื่อแบรนด์นี้ไม่ใช่ของคุณแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นเรื่องการตัดสินใจของเรา เชิญออกไปด้วยนะครับ เสี่ยวหวัง เธอช่วยไปส่งคุณฟู่ด้วยนะ
คุณฟู่เชิญทางนี้ค่ะ คุณฟู่ช่วยออกไปด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะ นายชนะแล้ว ฉันแพ้สมความปรารถนานายแล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ขวางทางนายอีก
เรื่องนี้
ไม่ต้องพูดหรอก ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่มีแรงคุยกับนาย ถ้าอยากหัวเราะช่วยรอฉันไปก่อนแล้วค่อยหัวเราะนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน ฟางซือ เฮ้ยทำไมนายไม่บอกเธอเลยว่านายทำอะไรเพื่อเธอบ้างอะ
เธอไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเพื่อเธอหมายความว่าไง
ถ้านายไม่เกี่ยวอะไรกับเธอตอนจอยส์จะขายแฟนซีนายจะเป็นเดือดเป็นร้อนทำไมอะนอกจากเราต้องแบ่งส่วนไบรท์ซีรีส์แล้วยังต้องจ่ายเงินมากมายนายอย่างโง่แบบนั้นสิอีกอย่างภาพสเก็ตเธอถูกขโมยไปแล้วสักวันอาจจะมีของปลอมก็ได้อะนายก็ยังซื้อมาอีกอะ หลี่ถังฉันไม่ได้ว่านายนะนายมั่นแล้วแท้ๆแต่ยังเจ้าชู้ไม่เลิกแถมตอนนี้เพื่อแฟนโคตรกับ
ฉันไปแล้วนะ
ฉันจะใจเย็นได้ไงอะ
อืม อืมทุกอย่างเรียบร้อย หลี่ถังยอมเซ็นสัญญากับจอยส์แล้ว
โอเคค่ะ
เป็นอะไรไปอีก ไม่ดีใจเหรอ ทุกอย่างอยู่ในกำมือนายแล้ว ทำไมยังไม่ดีใจอีกเล่าฮะ
มีอะไรน่าดีใจนักเหรอ?